คำภิระ แฟนเพจมาอีกแล้ว พี่น้องอยากได้รถตู้ไปใส่ในการในงานไปขับส่งนักเรียนหรือว่าไปขายของ หรือว่าไปแต่ใส่ส่วนตัวนะครับสำหรับ เหมา งานต่างๆนะครับกลับมาเบิ้งคันนี้ครับโตโยต้า หลังคาสูงครับนี่ครับ เบิ้งล้อเบิ้งหยังกะ ยางยังใส่อีกโดนเลยครับพี่น้องยางยังใส่อีกยาวล้อแม็กกันเลย โตโยต้านะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับสบายกันเลยครับ โตโยต้าคันนี้เครื่อง โซล่านะครับ เบิ่งยางครับคัสซี่ยังดีนะครับเด้อคัสซี่ยังดี นะครับ ยางดีนะครับร่องลึกกันเลยนะครับบ่มีผุ นะครับสำหรับ รถตู้คันนี้นะครับผู้ใดสนใจก็ โทรติดต่อตามเบอร์โทรได้นะครับ โตโยต้า ป้ายทะเบียนลพบุรีนะครับนี่ ลพบุรีนะครับ เบิ่งกันครับ รถตู้สวยๆกันเลยครับเป็นรถบรรทุกก็ได้นะครับ อันนี้สิบ่มีเบาะนั่งนะครับเป็นเบาะเป็นรถ ใส่งานนะครับ ให้เบิ่งครับพี่น้องสียังดีๆสีบางๆเลยครับนี่บ่ทันได้มี โป้บ่มีโป้นะครับ แบตอ่อนครับคันนี้ก็ได้นะครับ แบตอ่อนนะครับ นี่ครับข้างใน นะครับ บ่มีเบาะด้วยครับเด้อนะครับ อันเบาแล้วก็เหมาะเป็นรถนักรับส่งนักเรียนนะครับ ลำโพงมีแอร์มี นะครับ เบิ่งให้เบิ่งช่วงหน้า นะครับโตโยต้า เกียร์กระปุกครับ นะครับ อันแบตดีนะครับแบตมีน้ำ มีแบต เต็มบางทีสตาร์ทติดบึ้มเลยครับนี่นะครับ ขายตามสภาพนะครับผู้ใดสนใจ ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรนะครับราคาบ่แพงครับ รถตู้ โตโยต้านะครับราคาสูงสนใจก็โทรมาติดต่อ เอาสำหรับ คลิปนี้นะครับเบิ่งข้างหน้าจักหน่อยครับพี่น้อง เบิ่งข้างหน้าจักหน่อย นี่ครับ หัวจรวดครับ หัวจรวด กะไทยบ่ได้ปานใดเพราะว่ารถเป็นหลายคันนะครับเนี่ยนี่ ครับ ครับอย่าลืมครับเดี๋ยวสนจิตสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาชมคำภิระ แฟนเพจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับผู้กดติดตามก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงหายโรคหายภัยด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไปทางไกลทางไกลพวกมันอย่ามาไกลครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ